ยินดีต้อนรับสู่ Elden Ring เอออย่าอย่าเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก มีใครอยู่ข้างบนด้วยฮะ เปลี่ยนโล่กด E ก็เสกดาบเรียบร้อย พร้อมหรือยังนอนๆปื้อเรียบ <laughs> เชี่ยโคตรแรงอังก็น้อย อู้ นี่มันห้องอะไรกัน สัมผัสได้ถึงบอส เฮ้ย เดี๋ยว ดื่มเลย โอเค สัมผัสได้ถึงบอสจริงด้วย เรียกลูกน้อง Come on baby ดื่มอีกสักรอบหนึ่ง โอ้โห ไฟดำโคตรไม่ชอบเลย สแปมแมงวันก่อน สแปมแมงวัน เออ สแปมแมงวันไป แมงวันไปอีก ไปอีกลูก <laughs> แมงวันโคตรแรง สแปมแมงวัน โอ้โห แมงวันแรงเกิน สแปมแมงวัน <laughs> สายเวทแม่งสบายอย่างวะ เชี่ย ไอตาอ้วนระเบิด ไอตาอ้วน โอ้ย ซุปเปอร์ไขมัน <laughs> ไอตาอ้วนซุปเปอร์ไขมัน เล่นเหมือนกอดิกไม่ได้นะเว้ย กอดิกก็กิ้งกิ้งแบบนี้แหละ เออ ไม่กิ้งไม่กิ้งอุ้ยเหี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 ้ย อุ้ยแรงเกิน โอ้โห มันเล่นดาบเว้ย มันเล่นดาบ มันเล่นดาบเป็น โอเค ดื่มหน่อย อันนี้เป็นพี่ตาอ้วนโคตรโคตร <laughs> โคตรอ้วน นี่ สแปมแมงวัน สแปมแมงวัน นี่เราจะชิลไปหน่อยไหม ไม่ได้นะแบบนี้นะ เราต้องเข้าไปสู้บ้าง โอ้โห <laughs> พี่ตาอ้วนเรียบร้อยครับท่านผู้ชม พลังแห่งสแปมแมงวัน โอพีจัด ระเบิดคลื่นพลังเทพ <laughs> ไอตาอ้วน ไอตาซุปเปอร์อ้วน ถุงน้ำเครื่องอสรพิษ